หลายคนนะคะถามลินนะคะ เรื่อง Nuviv นะคะ ว่ามันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไงนะคะ ตลอดระยะเวลาแค่ 1 เดือนกับรีวิวหลายร้อยรีวิวมีรีวิวบางเคสนะคะ เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆค่ะ เคสคุณแม่ลุงเปียกนะคะ ท่านเป็นเบาหวานนะคะ ท่านนอนติดเตียงมาหลายสิบปีแล้วค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ขาท่านเนี่ยเน่าแล้วก็มีน้ำเหลืองไหลนะคะ จากโรคเบาหวาน ท่านกิน Nuviv ไปแค่ครึ่งซองเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแผลแห้งและขายุบเลย ครอบครัวของลุงเปียกตกใจมากนะคะและไม่เพียงเท่านี้นะคะ คุณย่าเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วยลุงเปียกพยายามรักษาด้วยยาที่ดีที่สุดจากเมืองนอกนะคะ ก็ไม่ได้ดีขึ้น แต่ท่านทาน Nuviv ไปไม่ถึง1อาทิตย์อะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออัลไซเมอร์ท่านดีขึ้นเลย ปรากฏการณ์พวกนี้ไม่ได้เกิดแค่ครอบครัวของลุงเปียกค่ะเพื่อนๆ เกิดขึ้นกับหลาย ๆ ครอบครัว ถ้าในแง่ของความสวยงามนะคะ มีบางท่านนะคะ ใช้สเต็มเซลล์ฉีดหน้าช็อตหนึ่งก็เป็นแสนนะคะ เขาก็ประทับใจการกิน Nuviv มาก เพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหน้าเขาเนี่ยฟูขึ้นมาเลย เหมือนเป็นหน้ากลับมาย้อนวัยกลายเป็นเด็กอะ่ะ เพื่อนก็สั่งซื้อตาม 4-5 ชุดอะค่ะ ถ้าในเคสของการลดน้ำหนักนะคะหรือมีเพื่อนท่านหนึ่งลดได้ 10 โล ภายในแค่ 10 วันนะคะ แต่ประเด็นก็คือว่าเขาพยายามลดน้ำหนักมาตลอดนะคะ กินอาหารเสริมแบรนด์ดัง ๆนะคะ ใครว่าอันไหนดีเขากินหมดนะคะ อาหารเสริมเป็นลักษณะเซตมีหลาย ๆ ตัว เดือนหนึ่งก็โดนหลายหมื่นนะคะ แต่เขาก็ไม่ลดค่ะ แต่เขากิน Nuviv เนี่ยแค่ 10 วันลงไป 10 โล แต่ที่มันน่าตื่นเต้นก็คือการลดน้ำหนักของเขาเนี่ยหน้าเขาเนี่ยกลับผ่องกลับแน่นกลับเด้งกลับดูเป็นเด็ก เพราะมันเป็นการลดน้ำหนักที่เซลล์ย้อนวัยทั่วร่างไงคะ วันนี้หนิงจะมาไขข้อข้องใจทุกคนฟังค่ะว่าใน Nuviv เนี่ยทำไมถึงทำได้แบบนี้ เพื่อนๆเชื่อเรื่องหนึ่งไหมคะว่ามนุษย์เก่งมาก เรามีเครื่องบิน เรามีไฟฟ้า เรามีอินเทอร์เน็ตใช้ และเราก็มียารักษาโรคที่ยอดเยี่ยม วันนี้มันเดินทางมาถึงยุคของการที่เรามีนวัตกรรมสารอาหาร ที่สามารถย้อนวัยเซลล์ได้ สิ่งที่ Nulegend เอามาใส่นะคะคือ Cellmatrix นวัตกรรมที่ได้รับรางวัลโนเบลมา 2 ปีค่ะ แล้วเรากินในปริมาณ effective dose คือปริมาณเข้มข้น แล้วเราจะไม่แข็งแรงได้ยังไง ลินเชื่อนะคะว่ามันเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกๆคนนะคะคำว่า Cellmatrix แต่ลินรู้จักสารต้านอนุมูลอิสระมานานละเรารู้ด้วยค่ะว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดเนี่ยชื่อว่า resveratrol แต่ข้อเสียของ resveratrol คือมันไม่ดูดซึมค่ะเพื่อนๆ เราทานไป 100% นะคะ มันดูดซึมไม่ถึง 1% เลย แต่ Cellmatrix เนี่ยมันคือ resveratrol ที่ดูดซึมได้ดีกว่า resveratrol ทั่วไปถึง 300 เท่า และวิ่งตรงไปที่เซลล์ของเราในร่างกายเลย นั่นหมายถึงเซลล์ของเรานะคะ จะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดเวอร์ชัน300 เท่าเข้าไปดูแล และในเมื่อ Nuviv เราใส่แบบ effective dose เราใส่แบบจัดเต็มอ่ะ เราใส่จนมันเข้มข้นจนเห็นผลจนเกิดเคสมากมาย ที่บางคนเรียกว่ามันคือปาฏิหาริย์เซลล์ในร่างกายของเรานะคะ ถ้าเราไม่กินสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปเนี่ย แน่นอนว่ามันก็จะแก่และมันก็จะเสื่อมไปตามอายุขัยของเราถูกไหมคะ วันนี้เราอายุ 42 เซลล์เราก็จะเสื่อมกว่าตอนที่เราอายุ 20 มันจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถย้อนอายุเซลล์ได้ วันนี้ถ้าเซลล์เราแก่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เซลล์ผิดเพี้ยนมันก็กลายร่างเป็นเซลล์มะเร็งได้ ถ้าวันนี้อวัยวะภายในของเราไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือด ถ้ามันแก่แล้วมันแข็งนะคะ เลือดที่ไหล flow มาไม่ดีเนี่ย มันก็เกิดเป็นโรค stroke นะคะ โรคหัวใจ โรคอัมพฤกษ์โรคอัมพาตได้อวัยวะภายในร่างกายเราทั้งหมดเนี่ยต้องการสารต้านอนุมูลอิสระค่ะเพื่อทำให้อวัยวะทั้งหมดเนี่ยกลับย้อนวัยเป็นเด็กได้แต่ Nuviv เราไม่ได้ใส่เพียงแค่ Cellmatrix นะคะเราใส่ plant-based protein เกรดพรีเมียมลงไปถึง 6 ชนิดเราใส่ไฟเบอร์ลงไปด้วยค่ะเราใส่พรีไบโอติกลงไปด้วยถามว่าทำไมเราต้องใส่สิ่งเหล่านี้ลงไปเผื่อเพื่อนๆกินทดแทนมื้ออาหารยังไงคะเพื่อนๆก็จะได้ผอมสุขภาพแข็งแรงและย้อนวัยเซลล์ทั่วร่างได้ด้วยและสุดท้ายนะคะเราใส่วิตามินเข้มข้นลงไปเพื่อก่อเกิดการ boost ตัว NAD+ ด้วยค่ะซึ่ง NAD+ จะทำให้ตัวไมโตคอนเดรียของร่างกายเราเนี่ยย้อนวัยกลับมาเป็นเด็กเราจะสดชื่นเราจะแข็งแรงลินเห็นเขาฉีด NAD+ ตามคลินิกฉีดช็อตนึงก็หลายหมื่นคอร์สนึงก็หลายแสนแต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปฉีดสิ่งเหล่านั้นแล้วค่ะทุกอย่างมีอยู่ใน Nuviv แล้วและเนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตลอด1เดือนที่ผ่านมาเราได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าจริงๆเนี่ยเยอะมากๆเกิดการซื้อซ้ำเยอะมากๆเกิดการส่งต่อสินค้าดีๆเยอะมากๆในฐานะที่เราเป็นคนขายเมื่อลูกค้าเราแข็งแรงขึ้นครอบครัวเขามีความสุขสิ่งนั้นตอบกลับมาเป็นเสียงขอบคุณนะคะและนี่แหละค่ะคือ Nuviv นวัตกรรมอาหารเสริมย้อนวัยเซลล์ทั่วร่างที่ไม่ใช่มีแค่ Cellmatrix แต่เรามีถึง 4 in 1 เราไม่ต้องไปกินอาหารเสริมมากมายเป็น10 10 ตัวแล้วค่ะเรากิน Nuviv แค่ตัวเดียวเนี่ยแหละมันก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงลงลึกถึงระดับเซลล์ได้เลยค่ะ
ครึ่งซองนะไม่ใช่ซอง <laughs> ให้ฟังว่าครึ่งซองก่อนจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ย มันสร้างกุศลขนาดไหน